สำหรับคลิปนี้นะครับก็จะมาอธิบายความสามารถของอาคาสะอสูรใหม่นั่นเองนะเพื่อหลายคนชื่นชอบตัวนี้นะครับ ซึ่งตัวนี้นะครับนอกจากตีแรงมากๆแล้วเนี่ยนะครับยังปั่นป่วนศัตรูนะครับ นั่นก็คือลดเกจถ้าไม่ตายนะครับ แล้วตัวนี้เนี่ยนะถือว่าเป็นลูกรักของเกมอีกตัวหนึ่งเลยนะครับ ซึ่งบอกได้เลยนะว่าโหดจริงๆนะและเป็นตัวแรกนะครับที่ไม่มีในส่วนของตรงนี้ครับพจนานุกรมเนาะไม่มีนะครับไม่มีบอกนะไม่มีอะไรเลยนะครับที่บอกข้อมูลของตัวละครเนาะในพจนานุกรมนี้นะครับ ต้องซื้อนะ ต้องซื้อมานะครับ ผมจะซื้อในส่วนของ Carnival มานะมาอ่านความสามารถแล้วก็อธิบายความสามารถในส่วนของอาคาสะอสูรใหม่เนี่ยบอกได้เลยว่าโหดนะ ผมต้องซื้อมานะในราคา 25,000 นะ <laughs> มันโหดนะมันโหดนะครับในส่วนตรงนี้นะ นะครับซื้อมาแล้วนะครับในกิจกรรม Carnival เนาะในตรงนี้เนาะก็ซื้อมาเรียบร้อยนะครับ แน่นอนครับตรงนี้นะผมต้องทำในส่วนนี้ 13 ดาวแน่นอนนะตัวนี้ปั่นป่วนศัตรูนะมากๆเลยนะครับนะครับ ตรงนี้ เรามีแล้วนะ อยู่ตรงไหนเนี่ยแอบอยู่นานเลยนะ มันเท่เนาะนะครับสำหรับในส่วนของอาคาสะอสูรมันเท่จริงๆเนาะนะยืนเก๊กนะ แล้วก็ในส่วนของ อาทิเอ้ยในส่วนของแฟชั่นนะผมคิดว่าเท่มากๆเลยนะครับ ในส่วนนี้ เรามาดูในส่วนของ ความสามารถของอาคาสะกันสักหน่อยเนี่ยเดี๋ยวผมขออัพให้ได้100ก่อนนะครับ เล่นตัวนะ <laughs> ไม่มีในพจนานุกรมนะครับ ต้องซื้อมานะครับนะ ในส่วนตรงนี้นะครับ แล้วก็มาลองเล่นกันดูนะ ไม่รู้ว่านี่เป็นตัวแรกหรือเปล่า หรือว่าตัวถัดไปต้องเป็นอย่างนี้ตลอดนะครับนะ หวังว่าจะมีแค่ตัวนี้ตัวเดียวเนาะสำหรับตัวอาคาสะนะอาคาสะอสูรนะครับ ใหม่นะ นะครับ ในส่วนของอาคาสะนะ ถ้าไม่ตายของเขานะนี่ในระดับ 5 ดาวนะ ผมคิดว่าถ้าหากว่า เป็นระดับ 10 ดาวเนาะมัน skill level 3เนี่ย ผมว่าความเสียหายเนี่ยมันจะโดนทุกตัวนะครับ ในส่วนตรงนี้นะ เรามาอ่านความสามารถกันเลยนะครับ เพิ่มความเสียหายจากทักษะความโกรธก็คือถ้าไม่ตายนะ20%เป็นเวลา 3 turn นะครับโจมตีศัตรูแบบสุ่มนะครับ สร้างความเสียหาย 250%ของพลังโจมตีนะ บวก 10%ของ SP ที่สูญเสียเป้าหมายนะ นั่นหมายความว่ามันมี ต่อยเพิ่มเติมแน่ๆนะครับ ก็คือต่อยไปก่อนนะ ก็คือถ้าไม่ตายคือ 250 ตุ้มไปหนึ่งทีนะครับ แล้วก็อาจจะมี damage เพิ่มเติมอีก 10%นะครับของเป้าหมายนะที่โดนนะ สมมุติว่าถ้าเป้าหมายโดน 1 ล้านนะ เหมือนกับโดน damage ในส่วนตรงนี้ 1 ล้านใช่ไหมครับ ก็ 10%ก็คือ 100,000 เนาะครับ ก็คือสูงสุดก็คือ 1,000 ของ Attack นะ ผมคิดว่าคงไม่เกินนะ คงไม่เกินนะ 10%คงไม่เกิน 1,000 ของพลังโจมตีแน่เลยนะครับนะครับ ในเซิร์ฟเราเนาะ ถ้าเซิร์ฟเวียดนามเนี่ยก็มีโอกาสเกินนะครับแล้วมีโอกาส 65%ที่จะลดเนี้ย ในส่วนของตรงนี้คือท่าไม้ตายของศัตรูนะ25นะครับโอ้โหลดท่าไม้ตายลดเกรดไม้ตายนะลดเกรดไม้ตาย25นะครับทำให้ศัตรูเนี่ยไม่สามารถเนี่ยที่โดนโจมตีไปเนี่ยนะลดไป25เลยนะครับถ้าหากว่า skill level 3เนี่ยผมคิดว่าน่าจะโดนหมดนะแล้วลดเกรดไม้ตาย25เลยนะโอ้โหเยอะนะครับเยอะมากๆนะสำหรับในส่วนของลดเกรดนะครับแล้วก็ เป็นอะไรที่แบบว่าขัดศัตรูเป็นอย่างมากเลยนะถ้าหากว่าอาคาสะตัวนี้ตีเร็วที่สุดนะครับนั่นหมายความว่าสายความเร็วจะกลับมาแล้วเนาะแล้วก็ให้อาคาสะตีก่อนเนี่ยปั่นป่วนศัตรูแน่ๆนะศัตรูไม่สามารถใช้ท่าไม้ตาย turn แรกนี่ปั่นป่วนสุดๆเลยนะครับตัวนี้ปั่นป่วนอย่างแรกนะสำหรับท่าไม้ตายแล้วก็ตีแรงมากๆอีกนะครับนี่ขนาด5ดาวนะ ขนาดแค่5ดาวเท่านั้นนะยังมีความสามารถที่โดดเด่นขนาดนี้นะครับแล้วถ้าหากว่า10ดาวแล้วก็ skill level 3เนี่ยจะเป็นยังไงนะจะโหดแค่ไหนนะต้องมาดูกันนะรอเซิร์ฟ48เข้านะเดี๋ยวจะมาจัดให้ นะครับ ต่อมานะครับเป็น skill ติดตัวนะครับสำหรับอาคาสะอสูรใหม่นะครับวุ่นวายระเบิดนะครับเพิ่มพลังโจมตี 20% นะครับแล้วก็ความเสียหายศักดิ์สิทธิ์ 10% นะและความต้านทาน 10% นะการโจมตีปกติโจมตีศัตรู3ตัวแบบสุ่มนะครับสร้างความเสียหาย 150% ของพลังโจมตีนะและแน่นอนก็บวก 10% ของ SP นะครับที่สูญเสียเป้าหมายนะครับก็เหมือนคล้ายๆกับท่าไม้ตายนะครับแต่ว่า damage มันลดลงมานะครับจาก250นะครับเป็น 150% นั่นเองนะครับแล้วก็สูงสุดนะก็คือ 750% ของพลังโจมตีนะครับแล้วก็มีโอกาสอีกแล้วนะครับนะตีธรรมดาก็ลดนะในส่วนของเกรดไม้ตายอีก10นะครับนั่นหมายความว่าไม่ว่าจะนะครับไม่ว่าจะต่อยธรรมดานะหรือท่าไม้ตายเนี่ยยังไงก็โดนลดนะครับคือถ้าไม่ตายโดนลดไปนะไปมากๆเลยนะไป 25% นะครับแล้วก็ในส่วนของความโกรธ เกรดไม้ตายในส่วนของตีปกติเนี่ยก็ลด 10% นะแต่ว่ามันก็มีโอกาส 50% นะแต่ว่าผมคิดว่านะถ้าหากเลเวล3เนี่ยผมคิดว่าอาจจะ 100% ก็ได้นะครับในส่วนตรงนี้นะนี่65นะครับอาจจะเพิ่มมากกว่านี้หรือว่าเท่านี้ก็ได้นะครับ ต่อมานะเป็น skill เหมือนตีปกตินะครับก็คือสไตล์โชริวนะครับโอ้นะเมื่อเริ่มแมตช์นะครับรับเอฟเฟกต์การครอบงำนะซึ่งจะอยู่จนกระทั่งสิ้นสุดแมตช์นะครับจบเริ่มแมตช์จนสิ้นสุดหมดก็อาจจะสิ้นสุด turn นะประมาณนี้เริ่ม turn ไปสิ้นสุด turn นะก็เป็นการครอบงำนะเพิ่มความเสียหายจากทุกแหล่งนั้น 1% นะเพิ่มความเสียหายไม่รู้อะไรก็คือเพิ่มหมดนะเพิ่ม 1% นะครับแล้วก็สำหรับทุกๆนะ 2.5% ของพลังชีวิตที่หายไปของเป้าหมายนะคือถ้าหากว่าต่อยนะแล้วก็เลือดสมมติว่าต่อยหนักๆเนี่ยนะครับต่อยหนักเลยนะสมมติ100% สมมติว่าล้านหนึ่งนะ 2.5% ก็25,000นะประมาณ 25,000นะครับตรงนี้นะก็จะ สำหรับความเสียหายที่สร้างมีโอกาส 50% นะที่จะเพิกเฉยนะต่อเป้าหมายนะต่อยไปเลยนะเพิ่มขึ้นนะครับเพิ่มขึ้นเป็น 75% เลยนะครับนะมีโอกาส 50% นะมีโอกาส 50% นะครับที่ โอ้โหนะ เพิกเฉยต่อเริ่มเป้าหมายแล้วเพิ่มขึ้นเป็นเหมือนกับต่อยทะลุทะลวงอะนะต่อยทะลุทะลวงไปเลยนะครับนะสุดยอดนะ <laughs> คือต่อยแบบไม่สนป้องกันนะมีโอกาสมีโอกาส 50% นะที่จะต่อยแบบไม่สนป้องกันนะหรือ True Damage นั่นเองนะโหนะสุดยอดนะสุดยอดนะครับแล้วเพิ่มขึ้นเป็น50 75% นะถ้าเป้าหมายอยู่ภายใต้เหมือนการครอบงำอะไรประมาณนี้ผมคิดว่านะภายใต้การครอบครองหรือติด debuff ของในส่วนของอากาศอสูรนะในส่วนตรงนี้นะครับนะ ต่อมาอันสุดท้ายนะครับแก่นแท้ของพระเจ้านะครับเมื่อเริ่มต้นแต่ละ turn นี่นะครับมีโอกาส 50% นะครับที่จะโจมตีศัตรูแบบสุ่ม2ตัวเป็นเวลา1 turn ด้วยกันนะครับ นะครับโอ้โหนะแบบสุ่มเวลา1 turn นะ 50% นะครับก็คือเหมือนกับว่าเริ่ม turn มีโอกาสต่อยเลยนะครับแล้วก็มีโอกาสครอบงำด้วยนะครับก็คือจำนวนความโกรธนะ เหมือนกับถ้าติดขึ้นมานะถ้าติดขึ้นมาในส่วนตรงนี้นะจำนวนความโกรธที่ต้องการใช้ทักษะของศัตรูนะผมคิดว่าของศัตรูนะครับเพิ่มจากเดิมนะ100นะเป็น150นะ นะฮะอู้มันปั่นป่วนจริงๆนะฮะมีโอกาส 50% นะแต่ว่าผมคิดว่ามันจะเพิ่มนะฮะในส่วนนี้นะครับ นะ ในส่วนนี้นะ แล้วก็เดี๋ยวผมจะมา ไหนๆก็ไหนๆแล้วเดี๋ยวทำ9ดาวเลยด้วยกันแล้วอ่านความสามารถใหม่ดีกว่านะ <laughs> อ่านแบบ5ดาวแล้วมันดูแบบไม่ค่อยสุดเท่าไหร่เนอะเพราะ5ดาวเนี่ยมันก็เลเวลมันต่ำนะแค่เลเวล1เท่านั้นเองนะเรามาทำในส่วนตรงนี้คือ9ดาวเรามาอ่านความสามารถกันใหม่ดีกว่านะว่าความสามารถของมันแล้วนะนอกจากถ้าไม่ตายนะต้อง10ดาวนะถึงจะเลเวล3นะครับก็เดี๋ยวมาดูกันหน่อยนะตอนแรกผมคิดว่าอ่านแค่นี้พอนะแต่ว่าดูแล้วเนี่ยมันอาจจะงงๆนะสำหรับตรงนี้นะแน่นอนครับผมเล่นจนถึงเลเวล20แล้วนะสำหรับส่วนตรงนี้ของสนามรบนั่นเองนะแล้วก็ถ้าหากเติมแพ็คนี้ไปเนี่ยมันก็เป็น30แล้วก็สามารถที่จะ ซื้ออาคาสะได้นะครับแล้วก็ทำ9ดาวได้นะครับเดี๋ยวมาดูกันนะเดี๋ยวผมซื้อทันทีเลยนะนี่นะ ผมมาซื้อเลยนะอากาสะได้มาแล้วนะแล้วก็รับทั้งหมดนะฮะตรงนี้นะ นะครับก็ได้อากาสะมานะ เรียบร้อยนะครับตรงนี้นะเรียบร้อยหมดแล้วนะแล้วก็เรามาทำอากาสะ9ดาวกันดีกว่าเนาะนะฮะตัวนี้ผมคิดว่าโหดแน่นอนนะโหดแน่นอนนะครับนี่นะ คืออธิบายความสามารถนี้ต้องลงทุนเยอะนะ <laughs> ซื้อเพชร250แล้วเนี่ยนะไอ้25,000นะแล้วก็ต้องมาเติมแพ็คอีกนะ <laughs> แต่ว่ามันโหดจริงนะอ่านความสามารถเมื่อกี้นะผมก็ตัดสินใจนะว่าจะทำมันนะครับ ตัดสินใจทันทีนะครับว่าจะทำอากาศะไปเลยนะครับ เนี่ยมันได้กลายเลเวล2หมดแล้วเนาะนะฮะ แล้วก็ผมก็จะอัพอีกนะ ครับ ผมมี อ๋อมีอยู่นะ โอเค โอเคทำเรียบร้อยนะ ทำเรียบร้อยแล้วนะครับสำหรับอาคาสะเนาะตรงนี้เนาะเดี๋ยวมาอ่านความสามารถหน่อยนะ อัพหน่อยอัพหน่อยนะครับ โอเคนะฮะ โอเคครับก็มาดูสำหรับถ้าไม่ตายอีกทีนะ <laughs> นะครับถ้าไม่ตายนี่นะครับก็เหมือนเดิมนะก็ตี4ตัวเหมือนเดิมนะแต่ผมว่าถ้าหากว่าในส่วนของ10ดาวเนาะผมคิดว่าในส่วนตรงนี้เนี่ยน่าจะโจมตีศัตรูหมดทุกตัวนะครับ นี่ครับก็เพิ่มความเสียหายเนาะนะครับในส่วนตรงนี้นะครับความโกรธนะ 35% นะแต่ความถ้าความโกรธ 35% เยอะนะครับแล้วก็เป็นเวลา3 turn นะแล้วโจมตีแบบสุ่มนะจากเมื่อกี้เนี้ย5ดาวเนี่ยนะ200 250เนาะอันนี้เป็น300นะครับแล้วก็จาก 10% เนี่ยเป็น 15% ของ SP เนี่ยแล้วก็พลังสูงการโจมตีสูงสุดนะไม่เกินนะพันนะว่าจากเลเวล5นะไอ้จาก5ดาวนะแต่ว่าถ้าเลเวล9เนี่ย skill 2นะเลเวล skill เลเวล2เนี่ยนะก็จะเป็น 1,200 นะครับมานะ แต่เพิ่มแต่ลดเกรดถ้าไม่ตายของศัตรู25นะเหมือนเดิมนะครับและในส่วนของอันนี้ครับ skill นะครับ skill ติดตัวนะในส่วนตรงนี้นะเพิ่มจากนะ attack จาก 20% เป็น 40% นะเยอะมากๆนะในส่วนตรงนี้นะครับโอ้เยอะจริงๆนะแล้วก็ความเสียหายและสิ 25% นะครับเพิ่มความต้านทานอีกนะเพิ่มต้านทานเหมือนกับเพิ่มต้านทานพวก debuff ต่างๆนะอย่างเช่น stun มึนงงอะไรเงี้ยก็ 25% นะครับแล้วก็โจมตีปกติ3ตัวเนี่ยสร้างความเสียหายถึง 300% นะเยอะนะครับตรงนี้นะของพลังโจมตีนะครับแล้วก็บวกความเสียหายอีก 15% เนาะนะครับก็เพิ่มนะเพิ่มมาจากในส่วนตรงนี้นะ 10% เนาะเป็นในส่วนตรงนี้คือ 15% นะแล้วก็สูญเสียเป้าหมายสูงสุดตอนแรกมัน750เนาะเป็น 1,200 เลยนะครับแล้วก็ลดความโกรธนะลดเกรดนะจาก10นะเป็น15นะครับนะครับผมคิดว่าตรงนี้น่าจะเป็น 35 นะจาก25เป็น35แน่ๆเลยนะสำหรับเลเวล3นะต้องมาดูกันนะแล้วก็ตีปกตินะครับเริ่มแมตช์นะได้รับเอฟเฟกต์การครอบงำซึ่งจะอยู่จนกระทั่งสิ้นสุดแมตช์นะครับก็เหมือนเดิมนะก็คือความเสียหายจากทุกแหล่ง 1% สำหรับทุกแหล่ง 2% ของ SP ที่สูญเสียของเป้าหมายนะเพิ่มขึ้น 1% นะครับ หากเป้าหมายอยู่ในภายใต้การต้มคอที่ผมก็งงอยู่นะสร้างความเสียหายมีโอกาสสร้างความเสียหาย มีโอกาสสร้างนะมีโอกาสติด 50% นะที่จะเพิกเฉยต่อโล่นะเหมือนกับทะลุทะลวงเหมือนเดิมนะ 50% เหมือนเดิมนะครับแล้วเพิ่มเป็น 100% นะโหแรงนะตอนนั้นคือ 75% ใช่ไหมถ้าจำไม่ผิดนะอันนี้เป็น 100% นะแรงขึ้นอีกนะครับโหดนะแรงแรงเวอร์นะแรงโหดๆเลยนะคือต่อยปุ้มเลยนะครับ แล้วก็เมื่อเริ่ม turn แต่ละ turn มีโอกาส 70% เลยนะ 70% นะที่จะสร้างอำนาจเหนือศัตรูที่ กำลังโจมตีสูงสุดนะแล้วโอกาส 50% เนี่ยนะครับที่จะสร้างศัตรูอสูร2ตัวให้หรือคงนาน1 turn เอาไม่แน่ใจนะงงๆนะ เรามีติดสถานะในการครอบงำแล้วกันจำนวนความโกรธนะก็เหมือนเดิมนะครับก็คือเหมือนเดิมแต่โอกาสมันเพิ่มขึ้นนะครับในส่วนของตรงนี้นะผมคิดว่ามันต้องมีอะไรแน่ๆเลยเดี๋ยวต้องไปลองรีวิวต่อยกันดูนะครับในส่วนของอาคาสะนะอาคาสะอสูรใหม่นะฮะและแน่นอนนะครับสำหรับในส่วนของนี่นะครับ นี่ ในส่วนของแฟชั่นนะครับก็จู่โจม10นะครับแล้วก็คุมภูมิคุ้มกันเนี่ยนะก็คือลดกัดลด debuff นะในส่วนตรงนี้นะ และแน่นอนนะครับ ในส่วนตรงนี้เนี่ยก็จะต้องมาดูในส่วนของ Artifact กันเล็กน้อยนะครับ ซึ่ง <laughs> ไม่มีนะไม่มีอีกแล้วนะในส่วนตรงนี้นะครับต้องไปดูในเซิร์ฟ2นั่นเองนะเดี๋ยวผมเข้าไปเซิร์ฟ2ก่อนนะ ไปเปลี่ยนเซิร์ฟก่อนนะเข้าไปที่เซิร์ฟ2นะไปดูซะหน่อยนะว่าในส่วนของ Artifact ของอาคาสะอสูรนะครับใหม่เนี่ยนะครับเป็นยังไงนะผมคิดว่าโหดน่าดูทีเดียวนะฮะสำหรับ Artifact นะครับArtifact ใช่ไหม ไปดูนะไปดู Artifact กันหน่อยนะครับสำหรับอาคาสะนี่นะ ความโกรธนะผมคิดว่าจู่โจมเนี่ยน่าจะเยอะนะแต่เรามาดูข้างล่างกันดีกว่านะครับก็คือ โอ้นะไม่จำกัดนะคือกับสายกัปตันได้หมดเลยนะไม่จำกัดเฉพาะในส่วนของอาคาสะอสูรนะอสูรนะก็คือเฉพาะสายกัปตันเนี่ยก็จะเพิ่มความเสียหายอีก 100% นะโอ้โห damage ศักดิ์สิทธิ์อีก 75% นะลดนะ ลด DoT นะลดโจมตีท้าย turn นะครับ <laughs> ลดโจมตีท้าย turn อีก 30% นะฮะโอ้โหแล้วก็เนี่ยแก่นแท้ของพระเจ้าเมื่อเริ่มแต่ turn เพิ่ม Attack ตัวเองอย่างถาวร 10% นะ โอ้โห 10%นะ ถ้าหากไปถึง 15 turn นะ ได้ทั้งหมดเท่าไหร่รู้ป่ะครับ 150%นะ ต่อยจุกๆกันไปเลยนะครับ ในส่วนตรงนี้นะ ยิ่งยื้อ turn อากาสะยิ่งต่อยหนักนะครับ แล้วก็ในขณะที่ลดความโกรธของศัตรูที่มี Attack สูงสุดนะ 15 นะครับ แล้วก็ลดความโกรธของศัตรูที่เหลือนะครับ สุ่ม 2 ตัวลดอีกนะ 10%นะครับ อย่างนี้นะ โอ้โหนะ ลดเกรดไม้ตายเนี่ยเป็นอะไรที่แบบเจ็บปวดนะ แทนที่จะใช้ท่าไม้ตายใน turn แรกเนี่ยโดนแบบปั่นป่วนแบบนี้นะ โอ้โหนะ ก็คือว่าทำอะไรแบบไม่ได้เลยนะ อย่างเช่นโยริจิเนี่ยมีผลกระทบแน่นอนนะครับนะตีจากทั้งทีมนะ ก็จะเหลือ 3 ตัวหรือ 4 ตัวนี่แหละผม 4 ตัวเนาะเหลือ 4 ตัวเท่านั้นเองนะครับนะแล้วก็ในส่วนของอากาสะเนี่ยนะครับ บอกได้เลยนะ มันลด DoT นะ 30%เลยนะครับทำให้อากาสะตัวนี้นะโดนในส่วนของจุดน้อยลงมากเลยนะครับ แน่นอนนะครับในส่วนของกิลเนาะนะทักษะตรงนี้เนี่ยนะครับ ในส่วนของตรงนี้นะ เนี่ยทักษะตรงนี้นะที่จะปลดล็อกเนี่ยของกิลเนี่ยนะครับ ก็สามารถที่จะลด damage ของ DoT ตรงนี้นะ หรือ damage ท้าย turn ลง 20%นะเป็น 50 แล้วถูกไหมครับ ถ้าหากว่าอากาศะตัวนี้ใส่ artifact เนาะของอาวุธประจำตัวของตัวเองเนาะ 30%บวกอันนี้ 20 เป็น 50 แล้วใช่ไหมครับ และในส่วนของตรงนี้นะ ในส่วนของอากาสะนี่นะครับ มันจะมีในส่วนของตรงนี้ครับ ตื่นเนาะ มันจะมีในส่วนของตื่นด้วยเนาะอากาสะเนี่ย แล้วก็เลือกในส่วนของลด damage เผานะ อีก 15%นะ มันจะกลายเป็น 65 ถูกไหมครับ 65%แล้วนะ ลด DoT ถึง 65 นะ และนะครับ อีกอันนึงนะที่สามารถลด DoT ได้นะครับ ก็คือลมหายใจกำเนิดตรงนี้นะครับ ซึ่งนะครับเมื่อถึงระดับ100 200เอ้ย150 100 125% 125เนี่ยเลเวล 125%เนี่ย ก็จะนี่ครับ เพิ่มลดความเสียหายต่อเนื่องนะ คือ DoT นะ 35%เลยนะครับนั่นหมายความว่าอาคาสะจะลด DoT ลงถึง 100%นะ ผมก็ไม่แน่ใจว่า DoT เนี่ยมันลดลงมากๆขนาดนี้เนี่ย มันจะทำ damage กับอาคาสะได้น้อยมากๆเลยเนาะนะครับเออก็ยกตัวอย่างเช่นการตีบอสเสาหลักเนาะก็คือลดความเสียหายจาก DoT 99%นะก็คือแทบไม่มี damage นะครับ สายโจมตีท้าย turn เผาไหม้หรือว่าในส่วนของพิษหรือว่าในส่วนของเลือดออกนี่นะครับ ก็จะลดลงไปเยอะมากๆเลยนะครับ โอ้โหนะครับหมายความว่าถ้าหากว่ามีอาวุธประจำตัวของในส่วนของอาคาสะปีศาจนี่นะครับ นั่นหมายความว่าอะไรครับ นั่นหมายความว่า โอ้โหนะโดน DoT ไม่ตายนะ แล้วก็ตีหนักนะ ผมคิดว่าตัวนี้แหละครับ ที่จะมาปราบโยริจินะ <laughs> นะครับ โอ้โหนะ เป็นตัวที่แบบใช้ได้เลยนะครับ ในส่วนตรงนี้นะโอเคครับ ก็เพื่อนๆก็รู้ความสามารถของอาคาสะไปแล้วเนาะนะ เดี๋ยวมาดูรีวิวนะ ในคลิปถัดไปนะครับสำหรับอาคาสะอสูรใหม่นะครับ โอเคครับสำหรับคลิปนี้ก็ขอลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ